การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศลดค่าทางด่วนที่ด่านอาจณรงค์หนึ่งนะครับ ด่านอาจณรงค์หนึ่ง จากทางพิเศษฉลองรัช เข้าทางด่วนขั้นที่หนึ่งไปบางนานะครับ ลดเท่าไหร่ ลด ยี่สิบห้า บาทต่อเที่ยวนะครับ ทุกรถทุกประเภทนะครับ เป็นเวลาหนึ่งปี นะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามไปถึง สามสิบ มิถุนายนหกสี่นะครับ ลดกันยาวๆไปเลยหนึ่งปีนะครับ และ สนับสนุนให้คนใช้บัตร easypass นะครับ โดย เอ่อ ให้สามารถเติมเงินขั้นต่ำ ได้แค่ สามร้อย บาท ปกติต้องขั้นต่ำต้อง ห้าร้อย บาทนะครับ ให้เติมได้ สามร้อย บาทก็เติมได้แล้ว เดี๋ยวนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมกฤษพ่อขอเล่า และนี่คือ DadBoardStory ซึ่งจะสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัว เพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ควรรู้ สถานการณ์ที่ควรทราบ เพราะนี่คือ ชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเท่าทันสถานการณ์ต่างๆนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปรอบตัวเรา ซึ่งผมจะรวบรวมมาจากปัญหาในชีวิตจริง กรุณากด Subscribe นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผม ผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังไปตลอดเลยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ กระทรวงคมนาคม และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่า บี อี เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาสัมปทานของโครงการทางด่วนขั้นที่สอง ด้วยการลด ค่าผ่านทางพิเศษนะครับ ที่ด่านอาจณรงค์หนึ่งนะครับ ด่านอาจณรงค์หนึ่ง จากทางพิเศษฉลองรัชนะครับ จากทางพิเศษฉลองรัชเข้า ทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ไปบางนานะครับ ในอัตรา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า บาททุก ทุกรถทุกประเภททุกคันนะครับ เอ่อ โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนาปีหกสี่ ทีเนี้ย เอ่อ ก็จากการปรับลด ตามสัญญาแก้ไขนี้นะครับ ทำให้รถที่ใช้ทางเนี้ยมีอัตราค่าผ่านทาง ก็คือรถสี่ล้อปกติ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ปกติ ห้าสิบ รถสี่ล้อเนี่ยก็เหลือ ยี่สิบห้า บาท นะครับ รถ หกถึงสิบ ล้อปกติแล้ว เจ็ดสิบห้า บาท ใช่ไหมครับ ก็ลดไป ยี่สิบห้า บาท คงเหลือจ่าย ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รถที่มากกว่า สิบ ล้อขึ้นไป ปกติแล้วต้องจ่าย หนึ่งร้อยสิบ บาท นะครับ ก็ คงเหลือ แปดสิบห้า บาทนะครับ ก็ลด ลดไป ลดไป ยี่สิบห้า บาททุกๆประเภทนะครับ นอกจากนี้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก และลด และลดปัญหาการจราจรที่หนาแน่นบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับจะสังเกตนะครับ รถจะติดมากเวลา เวลาช่วงคนไปรอจ่ายตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสนับสนุนให้ผู้ใช้รถสี่ล้อนะครับสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ easypass นะครับซึ่ง จริงๆแล้ว easypass เนี่ย สังเกตไหมครับช่องช่อง easypass จะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าไปปุ๊บก็ ไม้กระดกก็ขึ้นเลยนะครับตัดเงินอัตโนมัติ แต่เมื่อก่อนเนี้ย เงินสำรองในบัตรเนี่ยต้องขั้นต่ำต้องเติมห้าร้อยนะครับตอนนี้ก็ลดเหลือเพียงสามร้อยบาทนะครับ ทีนี้สมัครในช่องทางไหนถ้าเกิดคุณยังไม่มี นะคุณยังไม่มีคุณก็สมัครได้ ไปสมัครด้วยตัวเองก็ได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า easypass ซึ่งจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเว้นวันหยุดราชการ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามสามสิบนะครับ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบห้าสามสิบ นะครับที่ไหนที่อาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษทุกสายเลยนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าทุกๆทุกๆตรงที่เก็บเงินเนี่ยเก็บเงินค่าผ่านทางนี่ครับก็จะมีจะมีอาคารใช่ไหมครับอาคารด่านเก็บเงินนั่นน่ะทุกที่เนี่ยเขาจะมีนะครับทุกที่เขาจะมี ทุกสายเปิดให้บริการ ตีห้าถึงสี่ทุ่มนะครับตีห้าถึงสี่ทุ่ม เนี่ยด่านพวกด่านต่างๆเนี่ยเปิดตีห้าถึงสี่ทุ่มหรือสมัครผ่านแอปก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ผ่านแอป True Money Wallet นะครับ ไปที่แอป True Money Wallet ก็สมัครบัตร easypass ได้นะครับ ทีนี้พอสมัครแล้ววิธีเติมเงินสำรองในบัตรนะครับก็ เลือกได้นะครับ ว่าจะเติมตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะฮะ ทางแอปมือถือก็ได้นะครับผ่านทางธนาคารต่างๆก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เติมที่ตู้เก็บเงินหน้าด่านแล้วนะครับเพราะว่ารถมันติด ยังไงก็สอบถามไปที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษก็ได้นะครับ call center เขามี หนึ่งห้าสี่สาม นะครับหนึ่งห้าสี่สามเลขสี่ตัวนะครับหนึ่งห้าสี่สามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะครับ ก็ลองดูนะครับลองไปใช้ดูตอนนี้วันนี้ก็ลดแล้วนะครับลดแล้วด่านอาจณรงค์หนึ่ง เส้นทางไปทางบางนานะครับ นี่นะครับด่านนี้ด่านอาจณรงค์หนึ่ง ก็เชื่อมก็มาจากทางพิเศษฉลองรัชแล้วก็จะเจอด่านอาจณรงค์หนึ่งนะครับอันนี้ลดลดราคา หนึ่งปีเต็มนะครับ โอเคก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับถ้าท่านมีข้อคิดเห็นหรือปัญหาจะสอบถามนะครับก็เขียน ข้อความเอาไว้ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยผมจะตอบทุกความคิดเห็นเลยหรือใครจะมีข้อเสนอแนะข้อติชมนะครับก็ทิ้งข้อความไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือใครจะแนะนำนะครับแนะนำว่าอยากฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ ทิ้งข้อความไว้เลยนะครับ ผมจะนำสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการมา มา ตอบสนองคุณแน่นอนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตามด้วยนะครับ ใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีเงินเก็บเหลือใช้ในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ